ไปเน้นเอาคนรวยอะไรเงี้ยนะเน้นวัตถุอะไรเงี้ยนะมันต้องสร้างค่านิยมใหม่ขึ้นมาให้ได้ให้
วัตถุ ค่ะ
ค่ะ
เด็กภูมิใจในตัวเองภูมิใจในความเป็นคนไทยความรักชาติอะไรเงี้ยนะไม่ใช่ว่าไปเห่อแต่ดาราเกาหลีญี่ปุ่นอะไรต่าง
เกาหลี
<laughs> อะไรเงี้ย
ปฏิรูปหมายถึงว่าตอนนี้เราสามารถปฏิรูปได้เลยไหมคะเซตทีมขึ้นมาในระหว่างที่ยังมีการชุมนุมบ้านเมืองยังวุ่นวายหรือว่ารอแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้จบแล้วค่อยมาว่ากัน
ก็นี่รัฐบาลส่งเสริมได้นะไม่ใช่ว่ารัฐบาลต้องทำทุกอย่างนะ
ค่ะ
หมายรัฐบาลจัดเวทีรัฐบาลไปช่วยสนับสนุนให้กลุ่มต่างๆได้ได้แสดงออกอะไรต่างเนี่ยมันสนับสนุนได้หรือสนับสนุนให้สื่อสื่อของของรัฐบาลได้มีรายการเชิญประชาชนมาเชิญองค์กรนู้นมาเชิญคนที่มีความคิดดีๆออกมาพูดกันปัญหาของประเทศเนี่ยอันนี้มันจะเป็นอีกเวทีหนึ่งซึ่งคนจะพูดได้เหตุผลมากขึ้น
อืม
แทนที่คุณจะไปสนใจแต่เสื้อแดงแล้วคุณไปเชิญเสื้อแดงมาคุยเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เลยเพราะพวกนี้เขาเขาเขามีอะไรอ่ะมีเป้าหมายเขาอยู่แล้วอ่ะเขาเขาไม่ฟังหรอกเขาเขามีจุดมุ่งหมายเขาอยู่แล้วคุณไปเชิญเขามาคุยหวังว่าเขาเขามาฟังคุณแล้วเขาจะเปลี่ยนใจเนี่ยผมว่ามันเพ้อฝันอ่ะเออมัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพ้อฝันมันไม่ได้หรอก
ค่ะเขาอยาก เขาอยากให้เราไปฟังเขามากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่เขาอยากจะถือโอกาสได้ออก
อ๋ออาค่ะ
โทรทัศน์ เฉพาะกิจมากกว่า
ค่ะ ที่เรากำลังพูดพูดกันอยู่เรากำลังไล่เรียงถึงเรื่องของโครงสร้างทั้งหมดของประเทศไทยในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเมืองซึ่งมันเกี่ยวพันกันอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะเข้าไปใกล้ๆเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจในทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันวันต่อวันนะคะเพราะว่าในเรื่องของปัญหาที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่การเมืองก็ยังไม่นิ่งแล้วแถมจะมีเรื่องของการยุบสภาเข้ามาอีกถ้ายุบสภาแล้วเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กันหรือเปล่าอีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะพักกันก่อนค่ะ
ใช่